สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุคู่สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม โอ้ เป็ดตัวนี้ เอ้า เอ้า บ่ลง น้ำเฮากะเต็มหนองเลยพี่น้องเอ้ย คุ้งท่อแล้วบัดนี้ น้ำกะใสแล้ว ใสแล้ว ใสแล้ว ส่ำนี้ก็ถือว่าใสแล้ว รอเบิ่งอีกหลายๆ มื้อ สองสาวเพิ่นกันออกแฮงงานบาดนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากกินปลาเผาแล้ว ได้รับข่าวดีแล้ว จะมาหดสวน หดผัก ธันวาเอ้ย น้องเหนือเอ้ย สวัสดีครับ ดูนำพ่อ พ่ออุ้มเลาะ โอ้ย น้ำก็ไหล ยังไหลตลอด เต็ม เพิ่น เห็นแม่แล้ว เห็นแม่แล้ว บ่อยากเข้าใกล้เพิ่น เพราะว่าสิไปบ้านน้องดีดพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้องเนย สบายดีป้าลุง นั่น อาบน้ำแล้วมาเปียกอีกแล้ว เป็นไงเนย น้ำฮอดไสเลย เลิกอยู่ โอ้ น้องเนยลงไปตรวจสอบเบิ่งเลย
วางนี่ก็เลิก
ต้องมีเสื้อชูชีพดอก
ก็เอาขวดน้ำใส่ขี้แห้เด้นี่
เออ นั่นขวดน้ำใส่ขี้แห้ว่าเขาว่า
แล้วก็มัดเอาไว้
อุ้ย เป็นอะไรเนย ใสแล้วบ่บัดนี้ ใสแล้วน่าเล่นบ่บัดนี้
ตอนนี้บ่อยาก
หนาว โอ้ย น้ำสะออน มื้ออื่นแห้งกว่านี้
ใส่น้ำก๊อกลงไปน้ำนี่เนาะ
ใส่นอนยามก๊อกก็ได้ น้ำก๊อกมันใส
น้องนะ คือบ่ให้สิใส่เลย
ดูดถิ่มน้องนะก็ได้
ดูดถิ่ม
ดูดน้ำออก เออ มื้ออื่นเตรียมลุยโลด ดูดจนฮอดยามกลางคืนพู้นพี่น้อง หนองในข้างเฮือนน่ะเด้ กำลังดูดออก ดูด สิเปลี่ยนน้ำใหม่อะนะ เอาน้ำเก่าออก สิเอาน้ำใหม่ใส่บัดนี้ เอาน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ มันจั่งใส หญ้าก็หดกอไผ่ บรรยากาศยามแลง เด้นี่พี่น้อง ดูดออกแล้ว ดูดน้ำเก่าออกแล้ว น้ำเก่าน่ะมันบ่ใส มันขุ่นแฮง ดูดออก มื้ออื่นอาจจะได้กินปลาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย กินปลาหนองใหญ่ดอก กบกับตามีอยู่เด้ ก็มีอยู่ บางเทื่อมันก็ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาให้เห็น โอ้ มีนกพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นก ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้เห็นมัน ดูดออก ต้นมะฮุ่งเฮาก็หดน้ำเข้ามา ใส่ปุ๋ยฮอร์โมน เฮาก็ใหญ่ขึ้น โอ้ย ผักอันนี้นะ มื้อนี้ก็จะไปส่งปลาบ้านน้องหลีดพี่น้อง ไปส่งปลา ปลานิลที่คุณยายซื้อให้หั้นแหละจ้ะ แบ่งให้ยายน้องหลีดนำเนาะ แล้วก็มีผักหอมนำ ขนมนำ สี่ห้าถุงให้เพิ่น แล้วก็หมากแตงนำเนาะจ้ะ ให้ยายน้องหลีดไปส่งบ้านน้องหลีดปะ เด็กน้อยบ่ได้ไปนำดอก ให้ซอยเบิ่งน้องพี่น้อง ไปคนเดียว เฝ้าไปเฝ้ามาเนาะ ติดตามมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ลบลม ลาวจนบ่จื่อเฮาแล้ว พู้น ลีด อู้มาพี้ดูฮะ ผู้น้อยๆ น่ะ โอ้ย น้องหลีเป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ยล่าสุด เป็นแม่ลูกอ่อนแล้วยังวะ เด้ น้องมิวพี่น้อง เกิดนำหลังบักหำ ประมาณ 20 มื้อบ่ บักหำเกิดก่อน แม่นเกิดเดือนเดียวกันบ่จ๊ะ เกิดเดือนเดียวกันจ้า อุ้ย ผู้สาวน้อยแก้มแตก อันสบายดี อุ้ย ขามันเป็นหมัดๆ เนาะป้า
มันแตก
ขามันแตก เอาไป เอาปลามาให้ยายวะ พอได้ป่น ไปย่างๆ ก่อน มันแดด น้องแดด จะมาอ้วนแท้
กินไปอยู่ดี
กินอยู่ดี จะมาพี่แท้ เจ้าบ่จื่อเฮาบ่ <laughs> ลาวว่า
โอ้ย ขี้หามเลย
กูนึกว่าไผ ลาวสิว่าเลย
เออ ชอบเบิ่งอยู่
ไผ
ไผอยู่
หลีดอยู่อยู่บ่ ลาวคิดว่าหมู่หลีดได้นี่ <laughs> ลาวคิดว่าหมู่น้องหลีด
ตบมือดู
สบายดี ตบมือแปะๆ ตบมือแปะๆ
ตบมือ ตบมือ
ผู้หญิง บ่รู้ผมหลายอยู่บ่ เอาหมอเพิ่นดู
ฮะ บ่มีผม
<laughs> ผมก็บ่หลายผู้นี้นะ ผู้สาว
ผู้ใดกูก็เบิ่งอยู่ ไผเด้ ไผเด้
เพิ่นบ่จื่อเฮา เอาปลามาให้ ปลา
ขอบใจ
พอได้กิน
ออกเมือนาให้ไปอันหาบักหำก็บ่ไป
วิทย์ปีใหม่ซะก่อนมันว่า มันยังสิ
มื้อแลงมันสิไปเล่นไส
ไปเล่นทางใด
ก็นอน
นางติ๊กเนาะนอนเขาดาวอยู่เพื่อนบ่
หมายคันเฮามีเงินเฮาก็ไปเฮาบ่มีเงินเฮาก็บ่ไป
เอาอยากได้แล้วบัดนี้
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยังก็ดาว
ปลาเผากินปลาเผากันเฮ็ดหยัง
ก็ไปแล้วว่ะบ่มีเงินก็ไป
มื้ออื่นพุ่นปิ้งเป็ดนะมื้อนี้กินแล้วแล้วปลาเผาก็ได้
อืม
มื้ออื่นว่าสิปิ้งเป็ดกินว่ามื้ออื่นปีใหม่ เอาไปกินให้น้องดีดก็ได้
ก็ออกไปเฮ้ย
เอาไปล้างปีใหม่บ่ได้กินหยังได้กินแต่แห้วหั่นแหละเนาะ
อย่าไป อย่าไป
พ่อเลย
ไม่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 เอา
ให้มันดูหาขนมนะห่อหนึงเอาให้โลดขนม
เบิด
เป็นอันไหนปวดหัว
เป็นหวัดเลย
<laughs> เป็นหวัด
ขึ้นง่วงนอนตอน
ได้มาถูกเอา
สบายดีปะลุงแน่
สบายดีป่ะ
น่ะมัน
อยู่บ้าน
หลีเข้าไปทางไหนก็เดี๋ยวนี้น่ะมาทางไหน
นี่นี่
นี่นี่ขนม ทุทุทุเอาทุเอาทุเอาเออบ่แม่นบ่น่ะน้องเต้าน่ะ
แม่น
เบิ่งดูหามาก็อยากเบิ่งในบักใหญ่เนอะเต้า เอาบ่เงินซื้อขนมนี่นะป้าถือไม่แสพูน่ะเป็นตาย่านแต่เฮ้ยเอาบ่เงินซื้อขนมนี่สิเอาให้นี่เอาบ่เอาบ่เงินนี่ให้ซื้อขนมว่าซั่นมาเอาเบิ่งจักพันน่ะเงินมาเอายังมาเอาไว้จักพันเนาะมีเงินอยู่จักพัน
เฮ็ดได้เอา
6-7 พันเอาขอบใจก่อนสบายดีปะลุง
สบายดี
สบายดีโอ้ยอ่ะให้ซื้อขนมเด้อบ่ได้ถือมาเอาแล้วกันแล่นเลยอ๋อรถรถรถไปเฮ็ดได้น่ะโอ้ยจักหน่อยเอื้อยล่มเออเอา <laughs> มันสิล่มโอ้ยแก่งอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้
เออปลากระชัง
เออไว้ป่นผักหอมเฮาย่านจะบ่มีเฮาก็เลยเก็บในหน้าได้หายจักหน่อย มีอยู่
มีอยู่
ใครวะคือด่าเก่งใช่ไหม
นางพูดอยู่จะกี่ยังลืมซื้อ
บัตรไหน
จำซื้อไม่ได้
ด่านะใช่
กินอยู่ขนมน่ะ
กิน
โอ้ยเบิ่งขามันเบิ่งมีแข้งมัน
ย่าน
ยื้อมือใช้ด้วยนะ
นะปะปะ
ย่าน
มันตุกปุกอยู่ กินนมยังนี่นมแม่บ่
แม่
ยังกินนมแม่อยู่
กินเหมือนเดิม
ของเฮาเนี่ยเบิดแต่10 เดือนก็สิเข้าเดือน11เนี่ยบ่มีเลย
ยังกินอยู่บ่
เปลี่ยนนมแล้ว
เออ
ดูตะกี้ต้นแกะมันแตกแล้วจะเราเอายังมาทาน
กินจะหน่อยให้ดิ
ใจคิมเจ้าหน่อย
กูสิต้มปลานี่แหละกิน
กิน ต้มปลาป่นเนาะ
ดื้อดื้อ
อยากขนม
นี่ก็ดื้อบ่ บ่าวบังห้ามดื้อแหละ
โอ้ยแห้งนัก
อันนี้แฮงเก่ง
เอ้า
แฮงดื้อกลัวตบหน้าเอื้อยให้หนู
เก่งว่ะ โอ้ยบังห้ามคือกันหั่นแหละ โอ้ยสะออนแข้งขามันนะผู้อุลุยอยู่บังห้ามบัด
กินนะ
บ่ปานใดบังห้ามนะ อาบน้ำให้แล้วแล้วนี่
ยังแม่ยังไปหากิน
แม่ไปหากิน
มันไปหาหยัง
เขียด
เอากินไปก็ไม่เข้า
ให้อีลี
เอ้า
โธ่
ไปขุดกระปูน้ำกับบ่ไป
เฮ้ยกับพ่อน่ะไปไว้เนาะ
ผัดเมื่อเป่าใส่กัน
ขี้ข้า
<laughs>
เออ
สิไปเล่นทางใดสิไปเข้าดาวเข้าดาวทางใดมื้อแลง
จะไปเขาดาวทางใดมาแรงนะบอก
มีเลยเนาะ
ให้กูไปน้ำแน่
<laughs>
กูน่าสิไปนะมึง
มิวสิไปทางใดมิวเนี่ย
น้องให้ฟัง
จะข้าสิไปทางไหนทางเบิกก่อน
นาหอยปัง ไปนาหอยปังบ่
เฮาก็กันเฮา ได้เงินมาแล้วไปแล้ว เสร็จแล้ว
มีเงินแสนหนึ่ง
เสร็จแล้ว
มึงนะได้แสนหนึ่ง ดีแล้ว
โอ้ยแสนหนึ่งมันก็เติมเน็ตละ
โอ้ยสะออนขามันเนาะ โธ่
น่ะหาย
เว้าเป็นแหละ ห้องแม่เป็นแล้วนี่
จ้ะ
เป็นแหละ
แม่ดูห้องแม่ดูห้องแม่ดูมาหามันยังบ่เป็น เป็นแต่จ๊ะกับหมา
แม่ พ่อ
ห้องหมานะห้องได้อยู่ แม่ดูห้องแม่ดู แม่
แถวให้กับสิโป่งค่ะ
ห้องหลีดดูห้องหลีดดูโอ้ใช้แขวนะมีจักเหลี่ยมนะแขวนะเบิ่งแน่
เป็นดอก
อะ
อ้าปากดูอ้าปากอ้าปาก
ย่านเฮ้ย ฮะ แถวแล้วนี่มันบิด แถวห่าง
ยังกัดตีนเฮาบัดนี้
แดงเกิดก็บ่ใส่ผู้แสบผู้สาวก็ได้
เกิบ
เขาเล่นมาเลย
ถ้าไปถ่ายกับบอกกิ๊บ
ไปใส่
พูดเพื่อนเพื่อนอยู่
นี่พอเห็นได้เสือนี่แม่นบ่เสือเจ้าบ่ตัวนี้
โอ้ยบ่แล้วบ่เห็นแล้วเสือตัวน่ะ
คน
อันนี้ก็ตัวหนึ่ง
<laughs> ตัวใหม่อีกบ่
เออ ซื้อแต่ปีกายนี่อันนี้ อันชื่อวังได้นี่อันตัวหาร้อยนี่บ่เห็นแล้วจักมันอีได้สิเอาไป
<laughs>
เอาไปถิ่มแล้วก็แล้วบ่ได้ลงเลย
เอาเบิ่งสวนผักเจ้าก่อน
เจ้าผู้แพ้
รีด
ใหญ่เตี้ย บ่เป็นเฮา
รถนะโจรเอาไปขาย 2-3 พัน ได้ยินข่าว
บ่
โอ้แล้วเอามุ้งมากางไว้อันนี้ <laughs> สั่งไก่ ไผเฮ็ดนี่แม่ใหญ่เฮ็ดผู้เดียวบ่นี่
สวนนี่ บ่
กับแม่ใหญ่
ไอ้แขกพังรัก แล้วเขาก็จับอันนี้ให้ไม่ง่าย
โอ้ยเด้ระเบียผักอันนี้เรา งามอยู่เด้
ไปอีตู่แหละ
ไปตู่มีอยู่ของแม่น้ำกะ มีอยู่คิดว่าเพิ่นบ่มีผักก็แม่น้ำก็เก็บมาให้ แล้วก็ ผักสลัดเรา <laughs> สุดท้ายสิบ่มีเดินได้นี่ลิ <laughs> แม่ใหญ่เฮ็ดแล้ว เอ้ยผักหอมป้อมแล้วก็ หว่านไปพอได้กินพอได้ใส่ป่นใส่แจ่ว กล้วยน่ะบ่มีบ่กล้วยน่ะ
มากล้วยบ่มี มากล้วยอยู่มากล้วยปีบแบบมากล้วยก็ได้
บ่ได้ออกหน้าบ่มื้อนี้
ไม่ได้ออกเลย
สิออกอยู่บ่ บ่ได้ออก
เออเออ ไป
จังว่าแหละบ่ฮู้คือกัน
เออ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 
มื้อนี้บ่ได้ออก
ไปอะไร หนูบ่ได้ออก ไม่ว่าดิเออ
เมื่อวานนี่ออกบ่
ออกตอนค่ำเขามามันเอเชีย เนี่ย
ผักหอมใหญ่บ่นี่ ละหวาน
ขม
ผักขมใหญ่เหรอ
ไปเออ
เรามาหาไผ
มาหา
มาแล้วมาแล้วน้องเต้ามาแล้ว โอ้ เว้าเป็นเด้อนี่ป้าบักใหญ่นะพี่น้องซำใดซำหนึ่งบ่เห็น บ่จื้อ จนได้ถามน้องหลีว่าแม่นบ่น้องเตา แม่นอีหลี ผักเราก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยปลูกพอได้เก็บกินในครัวเรือน พอบ่ได้ซื้อเขาผักหอมผักบัว ไปยัง สาวกับป้าตีนย่างเลาะบ้าน <laughs> จังได้ก็ขอบคุณคุณยายหลาย ที่สิกลับออกหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอ้าเมื่อไรมิวน่ะ พอกันคลิปหน้า
ไปเอาเกิด
หาเอาเกิบไปแม่คุณยายเพิ่นเลี้ยงปลาแล้วพอดีแบ่งมาให้เจ้านำว่ะ
ปลาได้น้องหรือบ่
ถือตั้งแต่ตลาดปากซองนี่บักแตงนี่พอดีป่นกินใส่หอมใส่นะ
เออสิป่นกินแล้ว ต้มป่น อยากให้รีบไปขุดกระปูเล็ดก็บ่ไป
บ่มีแนวกินได้นี่เนาะมื้อแลง
หมดแล้ว
เฮ็ดมันก็ยาออกเลย เฮ็ดน่ะก็เก็บพอได้เก็บอยู่มื้อเช้านี่ก็เก็บ
ปลูกบ่
ปลูก
เออ
เทื่อแรกน่ะมันดอกใหญ่เฮาว่า
นี่นะ เอาเมื่อแน่เสื้อมันน่ะกูปาดมือน่ะ
เอาหยัง โอ้ยบ่
กูรู้สึกได้เด้ว่ะ
เอาอย่า
บางหันน่ะออกลายอยู่บ่
ออกหลาย
หดน้ำเนาะ
ก็ เออก็ได้ขายน้ำขายประมาณ3-4 โล3-4 โลนี่แหละ
เออได้ดอกใหญ่แท้
ก็ยังว่าปิ้งกินน่ะแซ่บแซ่บมักติดห้วยเกลือและปิ้งยำกินเด่นเอาบัดมากินนั่นน่ะนั่นแหละ
ๆเพิ่นน่ะก็ออกมาอยู่บ่